คุณหมอคะตอนนี้แนวทางที่สปสช.จะเข้าไปแก้ไขปัญหาได้เนี่ยค่ะจากการปรับระบบการจ่ายเงินคิดว่าจะแก้ที่ตรงไหนก่อนดีคะ
ครับประเด็นแรกเลยครับต้องแก้เรื่องความเข้าใจของหน่วยบริการทั้งหมดก่อนนะครับเนื่องจากว่าต้องยืนยันนะครับว่าตอนที่เราจะเปลี่ยนระบบเนี่ยอันเนื่องจากถูกร้องจากหน่วยบริการโดยเฉพาะคลินิกหรือหน่วยบริการต่างๆเนี่ยให้ปรับระบบเงินการเงินใหม่เนี่ย ระบบบริการยังคงยืนยันว่าเหมือนเดิม คำว่าเหมือนเดิมก็หมายความว่าผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องไปรับบริการยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงขึ้นเนี่ยท่านก็ยังไปรับบริการเหมือนเดิม
ค่ะ
ไม่มีนโยบายใดบอกให้ผู้ป่วยกลับไปเอาใบส่งตัวและรับใบส่งตัวใดๆทั้งสิ้น
อืม
อืม
ข้อมูลตรงนี้อยู่ที่การประชุมคณะอนุกรรมการหลักประกันสุขภาพเขต 13 เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์
ค่ะ
อืม
มีคนเสนอให้ประชาชนกลับไปรับใบส่งตัวจริงๆครับ
ค่ะ
แต่ท่านประธานที่ประชุมได้บอกว่าทำอย่างนั้นไม่ได้
อืม อืม
และนโยบายรัฐบาลขณะนี้และนโยบายคณะรัฐบาลปีชุดก่อนด้วย ก็ยืนยันว่าหากผู้ป่วยมีความจำเป็นที่ต้องไปรับบริการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริการเบื้องต้นที่เรียกว่าบริการปฐมภูมิหรือไปที่ไม่ต้องนอนพักรักษาตัวอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถไปด้วยตนเองได้ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ถ้ามองในแง่บวกนะฮะว่าอาจจะเป็นความเข้าใจของหน่วยบริการที่ไม่ชัดเจนก็จะมีการชี้แจงสื่อสารนะครับในเบื้องต้น
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราได้ชี้แจงออกเป็นหนังสือออกไป2ฉบับนะฮะเมื่อวันที่1มีนาเพื่อเราทราบปัญหานี้และวันที่5มีนาเพื่อเราทราบปัญหานี้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นมาตรการแรกที่ลงไปโดยสิ่งที่เราชี้แจงก็คือว่าโรงพยาบาลที่รับบริการเนี่ย ท่านกังวลส่วนใหญ่คือเอ๊ะใครจะมาจ่ายเงิน
อืม
คลินิกจะมาจ่ายเงินหรือสปสชจะยืนยันว่าสปสชจ่ายแน่ครับท่านให้
ค่ะ
ค่ะ
บริการไปเลยครับโดยต้องเรียกใบส่งตัวฮะอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
คือมาตรการแรกที่เราออกไปแล้วนะครับผม
ค่ะคุณหมอคะแล้วปัญหาก่อน
อืม
ท่านจะถามต่อใช่ไหม
หน้านี้ ค่ะคุณหมอปัญหาก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะว่าอย่างเคสที่เราหยิบยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นี้นะกลายเป็นว่าคนที่เขาเจ็บป่วยรอเข้ารับการรักษาพยาบาลเองอยู่แล้วก็ต้องมานั่งเตรียมเอกสารอะไรมากมายเพื่อประกอบในการส่งตัวจริงๆแล้วโฟลว์ในการที่จะเริ่มต้นกระบวนการรักษามันควรจะต้องเป็นยังไงกันแน่คะคุณหมอคะ
คือโดยทฤษฎีของเราเนี่ยโฟลว์การรักษาคือเราให้พี่น้องประชาชนลงทะเบียนใกล้บ้านก่อน
ค่ะ
ครับก็คือคลินิกบ้างศูนย์บริการสาธารณสุขบ้างโรงพยาบาลใกล้บ้านบ้างเพื่อว่าเวลาเจ็บป่วยเบื้องต้นเนี่ยก็ไปยังใกล้บ้าน
ค่ะ
แต่ว่าพี่น้องประชาชนบางคนเมื่อไปแล้วเนี่ยเขามีอาการป่วยมากเขาก็ต้องไปโรงพยาบาลระดับสูงกว่า
อืม
ซึ่งเรียนว่าพี่น้องประชาชนตอนนี้ที่บ่นมาทั้งหมดนะทุกท่านเนี่ยมีความจำเป็นต้องไปรับบริการยังโรงพยาบาลระดับสูงกว่าอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่คนไข้ที่ไม่เคยรู้สภาพมาก่อนแล้วมาได้รับการส่งตัวตอนนี้ไม่ใช่
อืม
อืม
ดังนั้นก็ยืนยันว่ากลุ่มพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ก็ยังต้องไปรับบริการยังโรงพยาบาลระดับสูงกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
และระบบส่งต่อที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นระบบเพื่อให้รู้ว่าประวัติท่านเคยมีประวัติอะไรแล้วส่งไปรับบริการยังโรงพยาบาลรับส่งต่อเนี่ยมีประวัติอะไร บางคนเป็นมะเร็งก็มีนะครับที่ผมรับเรื่องมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอยู่ๆไปบอกว่าคนไข้มะเร็งคุณกลับไปเอาใบส่งตัวไปอันนี้ต้องเรียนว่าก็ไม่ถูกต้องเพราะระบบเดิมมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็เดินหน้า
อา อืม
อืม
ค่ะ
ระบบเดิมต่อไปฮะนี่เป็นระบบบริการนะ
ค่ะ ค่ะที่นี่
ค่ะ
ส่วนระบบที่เราเปลี่ยนคือระบบการเงินเท่านั้นเองครับไม่ได้เกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กับระบบบริการเลยนะครับ
ค่ะ ตัวเปลี่ยนระบบการเงินเนี่ยปัญหาตอนนี้ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือก็เพราะสปสชเนี่ยไปเป็นหนี้ค้างจ่ายหลายร้อยล้านบาทก็เลยทำให้บรรดาคลินิกอบอุ่นเนี่ยเขาอยู่ต่อในระบบไม่ได้ก็ต้องออกจากระบบสุดท้ายแล้วการเปลี่ยนระบบการจ่ายเงินมันก็เลยไปกระทบกับการให้บริการประชาชนตรงนี้สปสชจะชี้แจงได้อย่างไรบ้างค่ะ
เรียนอันแรกก่อนนะครับที่บอกว่าคลินิกลาออกนี่ยังไม่มีลาออกนะครับอันนี้ขอข้อเท็จจริงก่อนว่าเห็นพูดกันบ่อยมากหลายเวทีมากเลย
ค่ะ
แต่ก็ต้องขอบคุณคลินิกทุกคนที่ยังมีเจตนาที่อยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
อืม
ส่วนระบบการเงินของเราเมื่อมีการเปลี่ยนระบบเนี่ยที่เมื่อเปลี่ยนระบบตั้งแต่ปี 2564 เนี่ยเจตนาก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนนะฮะ แต่เมื่ออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนเนี่ย ในปีที่แล้วเนี่ยปาวะคลินิกบอกว่าเอ๊ะเงินจ่ายให้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นท่านก็อ้างว่าขาดทุนก็เลยขอให้เราเปลี่ยนระบบการจ่ายเงิน
ค่ะ ค่ะ
นี้ระบบเดิมเนี่ยมันเป็นยังไงก็ระบบเดิมก็คือกรณีผู้ป่วยนอกเนี่ยเราจะจัดเงินไว้ก้อนหนึ่ง และถ้าท่านมีการส่งตัวเนี่ยสมัยก่อนนู้นเลยก่อนจะมีการเปลี่ยนเป็นระบบก่อน 2564 เนี่ยก็หมายว่าคลินิกแต่ละคลินิกเนี่ยต้องตามไปจ่ายแบบทุกวันนี้ที่เกิดขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้คลินิกเนี่ยไม่ยอมส่งต่อผู้ป่วย
อืม
อืม
เมื่อปี 2564 ก็เลยมีการคุยกันว่าวิถ้าทำอย่างนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนขอเปลี่ยนระบบใหม่ฮะเอาเงินของทุกคลินิกมารวมกันก่อนฮะแล้วกันเงินไว้ก้อนหนึ่งว่ากรณีส่งต่อเนี่ยส่วนกลางจะเป็นคนมาเคลียร์ก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่เหลือจึงจะคืนเงินให้คลินิก
อืม
อืม
แต่ละปี 64 65 66 ก็คืนมาไม่มีปัญหาครับแต่พอ 66 เนี่ยคืนไปน้อยกว่าที่ ควรจะเป็นหรือว่าคลินิก
อืม
อืมอืม
เข้าใจว่าควรจะได้มากกว่านี้ก็เลย
ค่ะ
บ่นกัน
ค่ะ
นะครับก็เลยทำให้ขอให้เปลี่ยนกลับมาเป็นก่อนหน้าปี
อืม
2564 คือจ่ายเงินก้อนให้กับคลินิกเลยแล้วเดี๋ยวคลินิกเวลาไปส่งต่อฉันจะตามไปจ่ายเองก็เลยเกิด
ค่ะ
อืม
ปรากฏการณ์ตรงนี้ขึ้นมาดังนั้นเดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องดู
ค่ะ
สถานการณ์อีกทีนะครับแล้วเราจะรายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือคณะอนุกรรมการหลักการเขต
ค่ะ อืม
3 ซึ่งตอนแรกที่คุยกันได้อย่างที่เรียนนะครับยืนยันว่าไม่กระทบระบบบริการกับประชาชน
ค่ะ อืม
วันนี้ผมขอแนะนำพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับว่าถ้าหากพบปัญหาตรงนี้เนี่ยกรุณาโทร
ค่ะ
1330 ตลอด 24 ชั่วโมงหรือตรงหน้างานเลยครับโทรเลยครับ
ค่ะค่ะ
เรามีเตรียมพยาบาลไว้วันละ100
ค่ะ
คนเพื่อรับเรื่องนี้เพื่อเคลียร์กับหน่วยที่รับนะครับว่าให้ความมั่นใจว่าเรามีงบประมาณจ่ายแน่
ค่ะ อืม
แล้วก็
อา
ค่ะ
เคลียร์กับคลินิกว่ากรุณาอย่าเรียกผู้ป่วยที่
เรียกใบส่งตัวอะไรเยอะ
ค่ะ
จำเป็นต้องไปรับบริการกลับไปเรียกใบส่งตัว
ค่ะ อืม
และเดี๋ยวสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะแถลงข่าวตอน 11 โมงนี้ด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าจะเชิญทุกหน่วยบริการในกรุงเทพเข้ารับฟังครั้งหนึ่งเพื่อว่าซักซ้อมความเข้าใจอีกทีนึงก็เชื่อว่าเดี๋ยวขอดูสถานการณ์สักอาทิตย์หนึ่งนะครับถ้ายังไม่ดีก็รบกวนช่วยแจ้งอีกทีนะครับจะได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
เป็นมาตรการเพิ่มเติมต่อไปนะครับผม
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะเท่ากับยืนยันบอกว่าตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวไม่ว่าจะเป็นการรักษาตัวส่งต่อครั้งแรกหรือว่าจะเป็นการรักษาตัวต่อเนื่องเนี่ยสามารถเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลที่ตัวเองหรือว่าหน่วยพยาบาลที่ตัวเอง รับการรักษาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ยืนยันครับผมโดยที่ท่านหน่วยที่รับกังวลเรื่องงบประมาณเนี่ยก็เรายืนยันว่าเราจะจ่ายนะเหมือน
ค่ะ อืม
ค่ะ
เดิม
ค่ะ
ส่วนตอนคลินิกเองเนี่ยถ้ามีความจำเป็นก็ขอความร่วมมือนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องประชาชนนะไม่ใช่กลุ่มใหม่อะไรเลยเป็นคนเก่าที่ต้องไปรับบริการอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
การเรียกมาเนี่ยมันเพิ่มการธุรการก็จะขอความร่วมมือก่อนนะครับถ้าไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวจะมีมาตรการเพิ่มเติมต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะเห็นมีบางคนพูดเหมือนกันบอกว่าตัวเองเนี่ยบางทีถูกเปลี่ยนสถานที่หน่วยรักษาพยาบาลแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวอันนี้มันเป็นปัญหาที่มีเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนคุณหมอคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นปัญหาสมัยก่อนตอนที่เรายกเลิกคลินิกไปถ้าจำได้นะครับว่ามีคลินิกมีการเบิกไม่ถูกต้องเราก็ยกเลิกไปแล้วท่าน
อืม อืม ค่ะ
อืม
ไม่มาลงทะเบียนเนี่ยก็มีระบบที่เราจะลงเราก็ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ลงไปให้ครับสำเนาทะเบียน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
บ้านท่านอยู่ตรงไหนก็ลงใกล้บ้านแต่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าตอนนี้ท่านได้เห็นว่าเขาไม่ตรงยังไงท่านจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ปีละ4 ครั้งเปลี่ยนผ่าน
อืม
อืม
เว็บไซต์ก็ได้เปลี่ยนผ่าน1330ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็ยังยืนยันว่าอาจจะไม่น่าจะมีมากแล้วนะครับเพราะตอน
ค่ะ
ค่ะ
นี้คนที่เป็นเรียกว่าสิทธิ์ว่างเราลงไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สรุปแล้วหนี้580 ล้านบาทจะจัดการยังไงดีคะแล้วตัวระบบที่ตอนนี้มีปัญหาจะใช้เวลาพิจารณาอีกมากน้อยขนาดไหนมีแนวโน้มจะกลับไปใช้วิธีการแบบเดิมไหมคะ
ก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับส่วนที่บอกว่าเราเป็นหนี้590 ล้านอะไรเนี่ยต้องเรียนนะครับว่าโดยกติกาเนี่ย ต้องเรียนว่าระบบไม่ได้เป็นหนี้อะไรนะครับเพียงแต่ว่าเป็นระบบที่มีการจ่ายในตามกติกาที่บอกว่าหากเราส่งต่อกันในภาพรวมเยอะเงินที่เหลือมาแบ่งกันในคลินิกก็จะน้อย
อืม
ค่ะ
อืม
แต่คลินิกก็มองว่าอันนี้คือเงินเนื่องจากเป็นหนี้
อื
ค่ะ
กับอีกเราท่านก็เรียกร้องว่าเรามีเงินอีกก้อนหนึ่งครับก้อนที่เรียกว่า
ม
P&G คือส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเนี่ยเรา
ค่ะ
ค่ะ
มีเงินอยู่ 1,500 ล้านท่านจะขอให้เอาเงินนี้มาชดเชยซึ่งโดยกติกามันทำไม่ได้ครับ
ค่ะ
อืม
ผมก็เลยตอนนี้ก็เลยวิธีแก้ปัญหาคือตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งครับมาดูก่อนนะฮะว่าที่ท่านส่งต่อกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยมัน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นจริงหรือไม่อย่างไร
อืม
อืม
แล้วทำให้เงินก้อนที่เรากันไว้มันเหลือน้อยลงอันนี้กำลังทำงานอยู่นะครับแต่
ค่ะ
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 ก็ต้องขอบคุณคลินิกทุกแห่งที่เข้าใจแล้วก็ยังคงเดินหน้าให้บริการท่านรู้ว่าตรงนั้นเดี๋ยวต้องมีการระบบการเคลียร์กันแน่นอนนะไม่ต้อง
ค่ะ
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 กังวลแล้วเดี๋ยวเราจะแถลงให้ทราบว่าเป็นยังไง
ได้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เดินหน้าท่านไม่ได้กังวลตรงนั้นแล้วนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอจเด็จคะก็เป็นแนวทางยืนยันมาจากสปสช.นะคะเท่ากับว่าโรคเดิมโรงพยาบาลเดิมตอนนี้ยังคงใช้สิทธิ์ได้ตามเดิมด้วยวิธีการแบบเดิมการที่ทางคลินิกปฐมภูมิใกล้บ้านของคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของใบนำทางทางการแพทย์หรือว่าใบส่งตัวที่จะต้องกลับไปที่คลินิกปฐมภูมิทุกครั้งถือว่าเป็นความเข้าใจผิดนี่คือคำชี้แจงจากคุณหมอจเด็จนะคะที่เป็นเลขาธิการสปสช.เท่ากับว่าณขณะนี้ระบบการรักษาและการส่งตัวเหมือนเดิมปรับแค่ระบบการจ่ายเงินที่เวลาคนออกจากคลินิกปฐมภูมิเพื่อส่งต่อไปยังสถานพยาบาลที่ในอาการที่คลินิกเขารักษาไม่ได้เนี่ยค่ะคนที่จะจ่ายเงินให้กับสถานพยาบาลปลายทางที่ก่อนหน้านี้จะเป็นคลินิกไปต้องไปติดตามนะคะว่าในรายการที่ส่งไปรักษาเนี่ยมีรายการอะไรบ้างต้องจ่ายเงินเขาตามไปตอนนี้สปสช.ก็ยืนยันว่าโรงพยาบาลปลายทางก็ขอให้มั่นใจ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ อืม ค่ะ
ว่าสปสช.จ่ายเงินตรงนี้แน่นอน
ค่ะ
แล้วที่คลินิกบอกว่ามันโบอยู่500กว่าล้านบาทเนี่ยที่สปสช.เป็นหนี้ในมุมของคุณหมอจเด็จบอกว่ามันเป็นข้อตกลงที่เข้าใจกันแล้วว่าเงินเหลือเท่าไหร่ตรงกลางหลังจากที่จ่ายโรงพยาบาลปลายทางแล้วคลินิกจะได้ตรงนั้นไปมันไม่ใช่หนี้ค่ะแต่ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเดี๋ยวจะมาหารือกันว่าในเงินตรงนี้จะบริหารจัดการให้คลินิกได้อย่างไรแล้วคนที่ใช้บริการอยู่ในเวลานี้เนี่ยทางคลินิกที่บอกว่ามันมีเรื่องของใบส่งตัวที่ยังไงจะต้องกลับมาเนี่ยคุณหมอก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าไม่ต้องทำแบบนั้นก็เท่ากับว่าตอนนี้ประชาชนจะต้องไปคุยกับคลินิกปฐมภูมิอยู่พอสมควรนะคะว่าสุดท้ายแล้วนโยบายเป็นแบบนี้คลินิกจะเอายังไงนะคะ
อืม ค่ะ คือคุณหมอพยายามอธิบายว่าเป็นความไม่เข้าใจของทางคลินิกเองด้วยนะคะว่ามันไม่ต้องใช้ใบส่งต่อแล้วคือรักษาต่อเนื่องที่ไหนคนป่วยเนี่ยสมมุติเป็นมะเร็งรักษาต่อเนื่องที่โรงพยาบาลไหนอยู่คือคุณไม่ต้องย้อนกลับมาที่หน่วยพยาบาลปฐมภูมิเบื้องต้นที่เป็นคนเอาใบส่งตัวไปให้อีกรอบนึงแล้วนะคะเพราะว่ามันจะไม่สะดวกสบายเนื่องจากระบบที่ปรับเนี่ยมันแค่ระบบในการจ่ายเงินเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ จ่ายเงินให้กับคลินิก
เรื่องของโฟลว์ในการรักษาพยาบาลเนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยตั้งแต่ต้นนะคะแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดไปแล้วเกิดปัญหานี้อีกเนี่ย1330โทรไปเลยนะเดี๋ยวจะประสานเพื่อแก้ไขปัญหาให้นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พยายามจะติดตามกันอยู่นะคะแล้วก็บอกว่าขออีกสักอาทิตย์หนึ่งนะถ้าเกิดปัญหายังมีอยู่เดี๋ยวจะเข้าไปดูให้ชัดเจนค่ะประชุมกันอีกที15มีนาคมนี้นะคะ